โอ้ภาพนี้เป็นภาพที่หลายคนเนี่ย เคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยเห็นบ่อยๆเลยนะฮะ นี่คือภาพของการบ่งบอกออกมาว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย หุ้นมันถูกขับเคลื่อนด้วยอะไรที่แท้จริงนะครับ คล้ายๆกับ reflexivity ของคุณจอร์จโซรอส มันจะแบ่งอยู่มาเป็น สี่ เฟสฮะ เฟสแรกนะครับ จะเป็นเฟสที่กลุ่มเงินเนี่ย ที่เป็น smart money กล้าที่จะเข้าไป นี่คือเฟสแรก นะครับ เฟสที่สองนะฮะ จะเป็นกลุ่มกองทุนเข้าไป เฟสที่สามพวกเราทั้งนั้นแหละฮะ public เข้าไปนะครับ และพวกเราก็อยู่ยันเฟสสุดท้ายเลยฮะ คือเฟสที่สี่ช่วงที่มันลงมานะครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับภาพของเมื่อกี้นะครับ แต่ภาพนี้เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ว่าจริง ๆแล้วเนี่ยด้วยพื้นฐานจริงมันมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่า smart money เนี่ยจะรู้ก่อน smart money เราอาจจะตีเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้ หรือคนที่รู้ insight ก็ได้นะครับเข้าไปนะครับ ก่อนที่ในฝั่งของ Investor จะเข้าไป เพราะว่า Investor เขาจะเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยอันนี้มันแปลกๆเว้ยมันเข้ามาเว้ยมีเรดาร์จับแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงของการ first sell off เนี่ยกลุ่มของ สถาบันจะเริ่มเข้าไปปั๊บเข้าให้นะครับ หลังจากนั้นครับ พวกท่านที่อ่านทันหุ้นทั้งหลายครับ พวกท่านอยู่ตรงนี้ครับ พวกท่านอยู่ตรงนี้ครับ โชคดีหน่อยนะครับ ที่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นช่วงของที่ Media Attention จะเริ่มรู้แล้ว นี่แหละครับ พวกผมแหละครับ ผมเนี่ยเข้าใจเรื่องราวพวกนี้ดีนะ ผมพยายามที่จะบอกว่า ผมขอไปอยู่ข้างหน้าได้ไหม ผมขอไปอยู่ Media Attention อย่างเงี้ย พยายามไปอยู่ข้างหน้าได้ไหม นี่คือสิ่งที่ทันหุ้นพยายามที่จะทำอยู่นะครับ แต่ทันหุ้นก็ก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง เพราะมาอยู่ข้างหน้าปุ๊บเนี่ย เชื่อไหมฮะ โดนหลอกทั้งนั้นนะฮะ ว่าเพราะอะไร พวก smart money มันก็รู้อยู่แล้วว่า ฉันต้องเก็บก่อน เพราะฉะนั้นฉันจะคุยกับสื่อเมื่อไหร่ ถ้ารักกันจริงเนี่ยนะฮะ ก็คุยช่วงต้นๆนะฮะ แต่ไม่คุยช่วงนี้หรอก สื่อยังไงก็ไม่อยากคุย ไม่อยากคุยกับผม จะไปคุยกับผมช่วงนั้น แต่ถามว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยมันเป็นไปตามกฎนี้หรือเปล่า มันเป็นไปตามกฎนี้ เพราะว่าพวกท่านยังไงพวกท่านก็ ก็มา smart money ขั้นแรกไม่ได้อยู่แล้ว